นี่นี่นี่เอาเอาไข่ม้วนก่อนนะ โอ้ย หาเห็ด หักตีนไปอะไรหรอก เอาเอาที่มันมีกลมก็เออว่ามีกลมมันสุกหยาบ เออเนี่ยอย่างก็น่ะเห็ดเห็ดเพาะยักษ์ อืม นี่ครับ โอ้ย อ่าจะได้แกงหนึ่งแล้วครับ ไปไปอีก เพาะเห็ดเพาะ เห็ดหมก ตรงไหนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นั่นเป็นป่าต้นสวนครับพี่น้อง มาดูอีกดิ แบบนี้กำลังแบบนี้แกงใส่ชะอมก็อร่อยครับแต่ว่าถ้ารอให้มันใหญ่ก็ได้นะแต่ว่ากูมัน กูคนอื่นเขามาเอาเราก็เอาไปเลย เล็กๆน้อยๆ นั่นเสียงมีเปล่า เออนี่เที่ยวทำไม อันเด็กมันเอาห่างกันมาเจอเอาใหญ่ไหม เออมุกใหญ่ไหม นี่เขาตอนเท่านี้มันยังไม่เอานะครับมันจะ เอาแต่ที่มันพอกินนะครับ อืม อืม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  นี่ครับ นี่แล้วตอนอันนี้
เก่งแล่
เออก็มา นี่ นี่ พอกินพอกินอยู่เฮ้ หาไปดูอีกได้หาบริเวณนี้ เห็ดละงกน้อยครับ เห็ดละงกมันมีสองอย่างนะอัน เห็ดแบบใหญ่ๆก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเห็ดออกเห็ดเล็กก่อน ครับ นี่ครับ อันนั้นคือเขาเห็ดเห็ดเห็ดน้ำผึ้งนะครับ โอ้โหเห็ดแบบนี้ก็ออกครับพี่น้องสวยๆเอาไว้แกงใส่ผักอร่อยมากครับกำมาถ่ายตุ้มกำ อืม โอ้ย ดี นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดเห็ดตีนหนูนะครับอร่อยมาก ฉันไม่เปรี้ยไหม น้องใจให้ช้าง ก็มา แล้วเดินก็น่าหองก็บ่เหลืองเคียงอ่ะ เห็นละงวกเข้าไปนั่งช่วยๆกันมา เออแกงก็น่าอร่อยเลยครับ อย่าไปเอาป้ายหางหลอหักเอาเลย เออ เดี๋ยวมันแกงเลี้ยงอร่อยอร่อย ลิ้นตัวเหินอันนั้น หาทางไหนก็มี อันตุ่มเล็ก อันนี้ก็เอา เอาป้าทั้งหมดเหี่ยก่อนก็มาไปรอ นั่นแหละ เออเอายังไม่เน่ากำลังพอดีเลยครับ เฉยไหม อืม เออนั่นแหละอันเนาะ ถ้าหามือบ้านเนี่ยกำลัง นี่เนาะ สวยๆ อืม สวยดี โอ้เต็มเปี่ยมอ่ะ นะเสียง นี่นะกันไหมให้หมกก็มี อันนี้จะให้หมกเยอะนะด้วย นี่ เอออันนี้เฮ้ ฮัลโหล สวยๆ เดี๋ยวเอากองไว้หิมตั้งให้ก็เหมือนกันมาเอาคนเลยนะ เอาว่างไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวมอนค่อยมาเอานะคะเพราะว่ามอนไม่มีที่ใส่เลยเตรียมแล้วนะดูเอาตามอนไม่แล้วตะกร้าใหญ่มา แล้วมอนก็จะไป ตรงนี้ ไปหากันต่อครับพี่น้อง โอ้โห ตรงนี้เป็น ที่อยู่ของ คนป่า นี่ครับ มาเขาไม่เลยมีบ้าน ไม่มีคนอยู่ นั่นก็เป็น
กูแค่
ที่อยู่คนป่าหรือเปล่า คนป่า เดี๋ยวมาพูดข้างมือ อืม
โอ้ย
อืมใจแล้ว อืมเอา หลงหลงเนา อันนั้นเอาอะไรนะ มันสวยอ่อนสวยๆก็ป้อ นี่ครับ กินกินช่วย ผลไม้ปะหมักเหมือดลูกเหมือดครับลูกเหมือด อังหนาวประมวลของน้องประมวลก็อยากกิน เก็บมาปะนะดอก ของเจม
เสียงอีกเลย ฮะ
อืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
คือว่าอยากกะทั้งคู่
ป่า ป่าต้นสน เห็ดที่อยู่บนต้นสนนั้นมันอร่อยนะครับมันหอมหอมกลิ่น ต้นสนเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นดินทราย หิวน้ำด้วยเนี่ย
มอนกินช่วย
ก็เลยตั้งมาว่ามันหัวมันก็อย่าหิวน้ำนะ ที่นี่จะมีน้ำบ่อเล็กๆเลยครับ ปักปักวันมุนให้กินนะ อืมไปได้ละ มันกินท้อง ก็ไม่อ่อนลงมืออะไรก็ไม่มือเหรอ
ไอ้นั่นไปเลยหาเฮ็ด
ก็หามันตั้งเลย
อ๋อหาก็ต้อง
โลหึกนะมันมีวงหันหมูหาเวอนั่น หลอกไม่บนหัวก็ใหญ่ใหญ่เนาะ ใส่แสงมาในเนาะเช้าลื่นเขาไป ปลูกถั่วดินใส่พอนะคะไปก่อยปลูกนะฮะทั้งวันนี้ก็เสร็จ แล้วครับ เราเฮ็ดใส่แสงน่ะได้มองเลยมั้ง อืมเอาพ่อไหนเมื่อ สีเหลืองอ่ะสีหยัง
ไม่
อ๋อสีขาว
ฮะ
ก็เอาเห็ดที่เฮาไว้เมื่อกี้ พอมา อ่ะยิบช่วยป้อปุ่งแล้วเลย ต้นไม่เปียกทั้งเลยเลย อืม อ่ะที่ในเห็ดที่มนเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เอาแล้วมนก็จะกลับบ้านนะครับพี่น้องเนาะที่นี้ ไปกันครับ เฮ้ยแถวนี้ดิ อืมได้ยินเสียงปืนอีกแล้วเฮ้ยวะนี่ นี่เห็ดละงกสีขาว อ๋อ เออ มันเป็นหนองไหนดูดิเออเป็นหนอง นั่นเราไปเจียงอร่อยเหอะยี่เราจะยิ่งยิ่งมือมือเติ้ลให้ห้อง ถอยมาให้ว่า ที่นี่เป็น ไร่ของบ่าววันเขาครับเดี๋ยว แต่ก็มีหลายเจ้านะเดี๋ยวเนี่ยแฟนบ่าววันเขามีอยู่นู่นนี่ เดี๋ยวมันจะไปหาเขา บ่าววันเขาไปไถนาเราเมื่อวันนี้ ไปไปเอาไปลูปอ่ะ แล้วเละหมดละ อู้ไรเขา
โอ้ยหอม
เขาไล่ที่มนกิน นาใส่กินกับซอยจูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เข้าชูยับทีให้จริงเขาเนี่ยละมา แนมเขาพูด ไปรู้แฟนบอกวันเขาเขาทำอะไรเขาพูดไม่รู้เขาลงเขาพูด เจ้าดีค่านะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก ไปค่ะสวยๆทำไง
ลูก
ทำสิ
ติดเมียแบบวันแบบวันนะคะ
ทำสิลูก
ลูกแฟนคนก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆวันไหลห้าเฮ็ด
เนี่ยสวยๆบนเมียนี่เนี่ยนะ
ไหลห้าเฮ็ด
มันตุ้ยกองอีแหละตุ้ยยันแหละอืม
อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้
อืม <laughs> ได้เลยเปี้ยมเนี่ยนะ
หล่าอัลโล มีแต่งเขารู้แน่
บรรยากาศในไร่เลยวันหลังเดี๋ยวมากินทางนั้นนะเข้มเข้ม
นี่อันเฮาปืนที่ที่ที่ก็ต้องไปโจมน่ะ
เจอกลางนะ
อืมอันนั้น
โอเคครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้แล้วจะลาพี่น้องไปก่อนนะครับทีนี้ก็ กลับบ้านแล้วครับถ่ายวิธีชีวิตต้นมนให้ดูครับผม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะลูกหญิง
สวัสดีค่ะ
อืม